สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพิกัดตัวนี้อยู่อยู่บ้านกุดไส้จ่ออำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผม อันนี้มาซื้อรถแมคโครครับผม คันนี้เลยครับ ไปดูกันครับผม
มันมีร่มข้างถังบ่
มันสตาร์ทตึงเลยได้ป่ะอยู่เนี่ย
แม่นครับ อ๋อกลับมาจะไปมั่งต่อเขาเจ้าเมื่อวาน
บ่ ฝนตกอยู่ตัวนี้
โอ้ตก
ตกกับวังหมู่บ้านเมื่อก่อนแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูครับ เป็นเป็นสองร้อยป่ะครับ เดี๋ยวนะครับจะผมสตาร์ทนะ เป็น Cat นะครับผม Cat สองร้อย บี ป่ะ
สองร้อยยี่
ว่ามันสามสองศูนย์เนาะ
บ่ครับ
Cat อี สองร้อย บี นะครับผม
เครื่องเดิมจากบริษัทปั๊มเดิมรถ
ปั๊ม บ่มันแค่สามวีป่ะ
บ่ครับ ตัวนี้เดิมบริษัทเลยง่ายนี่ยังไง
แต่
แม่นผู้ใดได้ไปใส่นี่โอ้ยสบาย
ใช้งานได้ปกติเครื่องบ่หลวมบ่หยังกันบ่
มันก็มีมีแค่ไรตามมันมัน มันเสียปิดเปียซะจังอันนี้มันก็บ่ได้
อ๋อ บ่มันปั๊มเช่สามวีเนาะ โอ้
ปั๊มเดิมโรงงานเครื่องเดิมโรงงาน
เดิมโรงงานเล่นบ่
งานครับ
นี่บ่ปั๊มมัน
งาน
อ๋อ
ระบบไฟมันยัง มีครบเบิดใหญ่พวกกล้องพวกหยังเพียงแต่ว่าเขาไอ้ตัด ไอ้มอเตอร์คันเร่งออก
บ่ ใบใบยาวจากเส้นเท่านี่เหรอแปดสิบบ่ ประมาณแปดสิบนะใบแท็กนะความยาวแท็กนะประมาณแปดสิบครับผม
เราไปซื้อเครื่องนี้มันมีสายสายเครื่อง
อ๋อ เป็นยังคือขายก่อน
ซื้อขั้นไหมรับงานหลวงแล้วเขาบอกให้เอารถเก่าเขา
อ๋อ
<laughs> ลูกพี่ว่ารถเก่าเขาว่าได้ว่าสั่น ต้องเอาขั้นใหม่
ก็เลยจะขายคันนี้บ่
เพราะผมรับของชลประทาน
ปุงกีก็ใหญ่เลยเนาะ
นี่ครับ พวกบุงบูดอย่างนี้บ่รวมดอกนี่
แม่นบ่ ข้อก็ยังบ่ทันได้ดามมันบ่บูมอาม ครับผมเดี๋ยวดู โซ่กันโซ่งามบ่ เป็นตัวโดนของมันเลยบ่
แม่นครับตัวเดินของมันอย่างของมันก็คือสมบูรณ์โรงงานเบิดได้
ใครยังบ่ สันทัดอยู่ โซ่กับไข่อยู่ในทางนี้ก็ได้เนาะ
ถ้ามีเงินนี่ผมบ่อยากขายออกซ้ำยังว่า
เอ
<laughs> เสียดายมันเฮ็ดงาน
อ
มันคล่องแคล่วดีอยู่รถคันเนี่ย
แม่นอยู่บ่ไข่อยู่บ่
ครับ
อ๋อ ลูกเลยจักตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวเนาะ
ตัว
ใบแท็กแปดสิบเซน
เดี๋ยวเขามันนี่ยังโอ้ย
แคทเลยตัวนี้ตัวเดิน
ถ้าเป็นใจเย็นเราไปขาย สามแสนหานี่ได้สบาย
งานบ่
แต่เพราะว่าอย่างผมผมนัดไปจองรถเขาแล้วนะ
เตะ
เรือเลยสีเปล่าหาเงินเป็น อันนี้งานก็จี้ดากทุกมือได้งานก็ได้แต่นี่มือนี่ไปขุดก็จ้างรถเพิ่นไปขุด
อ๋อ โซ่ก็ พอได้เนาะ วูดยังบ่ทันได้สอดเนาะ
บัวครับบูดบัวได้สอด
เออ
แอร์เอ้ยยังเย็น
มีแอร์เย็นพร้อมเด้
เย็นครับ
ฝั่งทางนี้ใบแท็กหักสองใบ
เพราะว่า เหตุงานบ่มีแอร์บ่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ๋อ ใช้เพจมันใช่
คือ
อันนี้เขาเรียก control สั่นมั้เนี่ย
แม่นครับเพจ
นี่ครับรุ่นมันก็สิคือ อี สองร้อย บี หก เค นี่ป่ะ อืม เบิ่งซื่อๆแต่ใครบ่รู้เรื่อง
ก็คือรถคันเนี่ยสมบูรณ์สุดแล้วในสภาพไอ้ รุ่นรถซับกันนี่ส่วนมากเขาจะสิเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องเป็นอีซูแล้วก็เปลี่ยนปั๊มเคสามอีร่วมกันเป็นแล้ว
เอออันนี้มันเดิมมันป่ะ
ครับตัวนี้เดิม เพราะว่าปั๊มมันยังแห้งปั๊มตัวเครื่อง
อะไรอันนี้ช่องเก็บของหมดเลย แบตเตอรี่
ล็อกแล้วล็อกเข้ามาละ
เอาเอาลงให้ได้ครับว่าจะขึ้น โอเค ปั๊มเปิ้มเอวยัง รวมบ่ กระสินะ
เอวนี่มีขยับนิดหน่อยครับ
เด้นี่บ่อันเครื่องของมันเป็นจังซี่บ่
แม่นครับนี่คือเครื่อง
เครื่องแคทเล่นบ่นี่
เครื่องแคทเลยครับตัวนี้
ระบบน้ำระบบยังฮ้อนบ่ดันบ่
เตรียมโรงงานน้ำบ่มีดันครับ
เครื่องรวมบ่
เครื่องนี้ก็ตามสภาพ
ใช่ครับดึงมันน้ำมันเครื่องให้นะ น้ำมันเครื่องปกติอยู่เนาะ
แม่นครับ
ไทยใหม่ๆอยู่ตรงนั้นบ่ คือบ่ทัน
ผมใส่รถผมสิเปลี่ยนอยู่เรื่อยตัวผมบ่ให้มันเลยนี่เพราะว่ารถเฮาเฮ็ดงาน
เปิดเลยเนาะ
ได้ครับ
ลองสตาร์ทเบิ่งเครื่องนะครับบัดนี้
ว่าผมว่าเสียดายอยู่ว่าโอ้ยจังเลยได้ว่ามันไม่ได้นะเสียตัวงานเองเสียไม่ทันเองสวยแล้ว ว่าเฮ็ดปีที่แล้วไปเก็บงานเขาตัวสีแล้ว
อ๋อ
ก็ไปเก็บงานเขาผู้รับเหมา ได้ใส่รถเก่าได้ปีนี้เขาจะให้งานตรงไหม
มีปอกแปกปอกเปิกอยู่บ่
นะครับ
อ่าสตาร์ทเลยครับเดี๋ยวจะ ไหนบอกเปิดบ้างนี่บ่ บอกเปิดน้ำมันเครื่อง เสียงยังคือดังสิเสียงเทอร์โบบ่
แต่โบมันหัว
เทอร์โบมันฟาวบ่มันหัว
แกมันหัว ปากตัวนี้มันรัดพอดี
เสียงเทอร์โบมันบ่เป็นเสียงเครื่องกันบ่
แม่นครับว่าตรงนี้ เพราะนั้นมันจะถึงแล้ว ถ้าตรงนี้มันบาง
อ๋อ เขาแก้ไขได้บ่เนี่ย เฮ็ดจังไดมันจังสิดังเงียบ
มันจังไหนมันทีดังเงียบพอดี
เออ
ผมก็บ่รู้คือกันเพราะว่ากระใส่มาจังสีมาตลอด
เดี๋ยวไปสิลงไปอัดคลิปข้างล่างเจ้าทำงานไข่เบิ่งกันนะเอานี่ลงเลยก็ได้ครับ นี่แม่คือดังสิวะ บ่แม่นเสียงเครื่องนะ
บ่บ่มันจะเป็นจังซี่แหละของไอ้อีสองร้อย
เอาดีๆเด้อ <laughs> ปิดฝานั่นเลยครับ โอ้ควนคักอะ เป็น control สั้นนะครับ ครับยกล้อมึงนะ เดินเลยเดินเลย เดิน หมุนหมุนแท็กเทละคางนะ หักประมาณสามใบครับใบแท็กนั่นนะ มีแอนปะ ใส่แอร์ เย็นปะ
แอบอยู่ข้างหลังเย็น
เออ มันแม่นแม่นระบบไฟฟ้าบ่เนี่ยบ่อันบ่
ตัวนี้เป็นระบบธรรมดาประมาณระบบไฟฟ้าครับ
บ่มีอย่างนั้นบ่
แม่น
แอร์ control สั่ง
ก็คือระบบ control น้ำมันธรรมดา
โอ้
ว่า control เป็น control น้ำมันหมดแล้วบ่แม่น control ในลูกหมาก
แต่ว่าเครื่องขึ้นเป็นหัวขวดไหลเถอะวะ
มันก็ตามสภาพมันแล้วเนาะรถมันก็เก่าไหม อืม
ใส่เวลาสตาร์ทสตาร์ทจังไหนที่ละดับได้วันนี้
ดับก็คือตัวนี้ สวิตช์ดับมันผมซื้อมาใหม่แล้วผมไม่ได้ต่อสายเขา ส่วนมากผมจะกดดับ
กดดับจังไหนผ่อนคันเร่งกันวะ
แม่นผ่อนคันเร่ง
เออเพราะว่าบ่ทันได้ต่อสวิตช์
แล้วกดดับเอา แม่น
ผ่อนเบาคันเร่งแล้วก็ดับเองกันวะ
ตัวนี้พอดับครับ
ดับจังไหนไป
ก็คือต้องกดดับอย่างเดียวให้ไปเบื้องหน้าหลังก็ได้ตัวสวิตช์ดับมันมันจะมีอยู่
โอ้กดกดดับอยู่ข้างหลัง
แม่น ก็คือมันสิใส่กดดับออก
ว่าอยากรู้จักกันนะเวลาดับเวลาสตาร์ทนั่นนะ
แล้วดับก็คือเอาประสันเขาก็
อันปุ่มยังเนี่ย
ตัวนี้เป็นแต่
โอ้
พอระบบไฟฟ้ามันพวกกล้องมันเห็นมั้กล้องควบคุมอย่างมันมันยังเบิด
กล้องกล้องควบคุมยังบ่เนี่ย
แมนก็คือ
คือแต่ก่อนปกติเป็นระบบไฟฟ้าแต่ว่าเขาตัดออก
แมนก็คือครับเขาตัดออกเขาตัดไอ้มอเตอร์เขาเร่งมันออก
อ๋อแต่ว่ากล้องก็ยัง
แมน กล้องก็ยัง มันเลยบ่อยมันเลย ใส่มาเลยตามเลยมันเลยบ่ค่อยได้นี่โอเค
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาคุยราคากัน ตั้งตั้งค่าไว้นะ
นั่นนี่ยังพวกเนี่ยมัน มันสิเดิมๆมันได้รถอ่ะ
ฮะ
ยังไงเกียร์น้ำมันยังเสียสายฟงสายไฟอย่างมันยังครบหมดเลย
ใส่ใส่ดับมองได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวมันต้องบอกซื่อๆดอกวะทั้งๆคุณบ่
โอ้ยก็คือ เฮาเฮากด control มันสิดับเลยก็คือเฮาแบบว่าให้ให้น้ำมัน control มาอัดเลยปุ๊บมันสิดับเลย
คือจังรถปิกอัพเขาเกียร์รับเนี่ยบ่
แม่นครับเพราะว่ามันบ่ได้มันบ่ทันได้ตัว control สายไป
ว่ากันนะใส่เสียยังเนี่ย
อย่าเจ้าตัว
ใส่ว่ากันนะ โอ้เวฟซีตัวนี้มาวินเชียงกงตัวนี้โอ้
เออ ผมเอาอะไรก็ได้ไปจับนี่เนาะ
เออ เอาตั้งท่าตั้งท่าไหมนะครับตั้งท่ารถมา โอ้ ไอเลี้ยงเตะ